สวัสดีครับวันนี้เกมวันนี้ผมครับ Mister K วันนี้ครับผมจะเปิดตั๋วฟรีครับตั๋วฟรีจากอีเวนต์เก็บแต้มนะครับก็ผมเก็บตั๋วหาตัวละครได้หนึ่งร้อยใบครับแล้วก็ตั๋วหาเครื่องประดับอีกแปดสิบใบนะครับวันนี้ก็จะมาเปิดกันเนาะมาลองดูซิว่าเดือนนี้ผมจะโชคดีขึ้นหรือเปล่าเพราะผมไม่ได้อัดคลิปเปิดตั๋วเนี่ยมาประมาณสองเดือนแล้วครับผมเปิดเองหลังไมค์นะเปิดเองหลังไมค์ไปประมาณร้อยสองร้อยใบอ่ะมันก็ยังไม่ออกตัวละครใหม่ๆสักตัวไม่มีมีใหม่เลยครับเปิดมาสองเดือนเนี่ยไม่มีตัวละครใหม่ๆเลยสักตัวมาดูซิวันนี้จะออกตัวละครใหม่ๆสักตัวหรือเปล่าขอสองตัวนะขอเบียคุยะกับอิจิโกะห้าปีนะนะ <laughs> อยากได้มานานแล้วคือเนี่ยเดี๋ยวปีหน้ามันก็จะหกปีแล้วใช่ไหมห้าปีผมยังไม่ได้เลยอะ <laughs> ผมจะเปิดจากตั๋วหาเครื่องประดับก่อนนะครับเพราะเครื่องประดับนั้นได้ก็ดีแต่ไม่ได้ก็ถือว่าผมก็ไม่ได้คิดมากนะตั๋วหาเครื่องประดับผมก็มีตั๋วเอ่อสีรุ้งแปดสิบใบตั๋วสีทองหกใบตั๋วสีฟ้าห้าใบคือตอนนี้มันมีอีเวนต์หาตั๋วเครื่องประดับสีฟ้านะครับเป็นอีเวนต์อ่าลงเก็บน้ำหอมเนาะเอ้ยลงเก็บพู่กันนะครับผมก็เพิ่งลงไปได้แค่ประมาณวันเดียวเองมั้งเลยได้มาแค่ห้าใบนะครับซึ่งวันนี้ผมขอเปิดทั้งหมดนะครับสามแบบนี้เปิดทั้งหมดนะครับเปิดจากตั๋วสีฟ้าก่อนมาลุยกันเลยตั๋วสีฟ้าห้าใบเครื่องประดับสีฟ้าอืมอยากได้ของยมทูตมากๆเลยนะของยมทูตสีฟ้ามารุ่งอืมปกติหมีหมีสองโอ้แต่ดีอยู่คือเครื่องประดับเอาไว้ตีศัตรูใต้ดินครับอันนี้คือว่าดีอยู่นะแต่ผมมีแล้วนะหมีสองตัวตีใต้ดินหนึ่งตัวต่อไปตัวสีทองตัวสีทองนี้จะออกแค่สี่ดาวกับห้าดาวเท่านั้นนะครับมาตัวสีทองขอให้มันรุ่งหน่อยสิคือเปิดหามันน่ะสองเดือนแล้วไม่มีรุ่งเลยนะโอ้โอ้อันนี้คุ้มอันนี้คุ้มครับตีใต้ดินสีม่วงแล้วก็อันนี้อ่าไอเทมเอาไว้เพิ่มพลังโจมตีให้กับตัวละครที่ตีแบบระยะใกล้หรือตีแบบสีแดงเอาไว้ลงพวก quest guild นะครับถือว่าจำอยู่นะโอ้จำอยู่มาตัวรุ้งแปดสิบใบขอรุ้งรุ้งนะขอให้มันรุ้งตามที่เป็นตั๋วนะมาตั๋วรุ้งขอรุ้งมาห้าดาวมามารุ้ง อืม เออ ไอเนี่ย ไอที่คาดหัวเนี่ย ผมอยากได้สีอื่นนะ คือสีเหลืองไอ้สีส้มเนี่ย ผมได้มาประมาณสี่อ่ะไม่ใช่สิ ประมาณแปดอันแล้วครับ ผมได้มาประมาณแปดอันแล้ว ไอ้เจ้าสีเนี่ย <laughs> ขอสีอื่นบ้างนะ ขอสีอื่นบ้าง มา ขอห้าดาว ห้าดาว เครื่องประดับชั้นสูง ชั้นสูง จงมา ห้าดาว ห้าดาว โอเคมา ชั้นสูงมาแล้ว มา สีแดง อ่า คุณซี่ อ่า ตอนนี้ยังไม่มีตัวละครไหนที่จะต้องการนะครับ เพราะตอนนี้สีแดงที่เป็นควินซี่นั้น มีแค่ยูแกรมนะครับ ส่วนเจ้ายูแกรมนั้นมันเป็นสายตีธรรมดาเนาะ แปลว่าเครื่องประดับอันนี้เก็บไว้รออนาคตครับ แจม ถือว่าแจมแล้ว เฮ้อห้าดาวชิ้นแรกครับ ในรอบประมาณสองเดือนเนี่ย <laughs> มาแล้ว ห้าดาวชิ้นแรก ต่อไป รุ้งต่อเนื่อง เครื่องประดับชั้นสูง ชั้นสูงจงมา ชั้นสูงมา ชั้นสูงมา มา โอเค มีพักกันมั่ง อ่า เครื่องประดับชั้นสูงที่ผมต้องการมากๆเลยนะครับ ก็คือของคุณซี่ สีส้ม ฟ้า เขียว ต้องการมากๆมา เครื่องประดับชั้นสูง ชั้นสูง มา รุ่ง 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 ชั้นสูง มา ออกยากเหลือเกิน อ่า ออกยากจริงๆเว้ย โอเค ต่อไปเหลืออีกสี่สิบใบครับ มา ชั้นสูง ห้าดาว นะนะ มา รุ่ง ชั้นสูง โอเคมา ชั้นสูงมา คุณซี่ สีเขียว น้องตายสีทอง ผมมีแล้ว มีสามอันแล้วด้วย สีแดง สีเขียว สีม่วง สีส้ม ผมไม่มีนะ แต่สีฟ้าเนี่ยผมมีสามอันแล้ว และนี่คืออันที่สี่ คือสีอื่นไม่มีอ่ะ แล้วมันไม่ได้ ได้แต่สีไอ้ฟ้าเนี่ย โอ้จะบ้าตาย ไม่แล้วอ่ะ คืออ๋อเครื่องประดับที่ผมยังไม่มีอ่ะ มีเยอะนะ คือแบบสีที่มันอื่นๆนะ มีเยอะเลยที่ยังไม่มี แต่มันก็ออกซ้ำอย่างเงี้ย <laughs> ต่อไปอีกสามสิบใบมาชั้นสูง ขอสีอื่น สีเขียวมา ชั้นสูงมาห้าดาวรุ่ง ขอสีที่มันไม่ซ้ำเหมือนนะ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 หน้านะนะนะมา เครื่องประดับชั้นสูงมา ชั้นสูง รุ่ง ชั้นสูง สิบใบสุดท้ายสิบใบสุดท้ายครับ เถอะนะ คุณซี่นะคุณซี่ชั้นสูงนะสีเขียวนะชาร์จรุ้ง โอเคจบไปครับก็ โอ้โหพอขอสีส้มเนี่ยออสีส้มจังเลยเนี่ยแต่เป็นสีส้มของอย่างอื่นเนี่ย โอเคครับประมาณนี้ครับก็เดือนเดือนนี้ได้ของควินซี่สีแดงครับก็ถือว่าจำอยู่ส่วนไอ้เจ้าน้องต่ายสีฟ้านั้นผมผมมีแล้วมีเยอะแล้วด้วยมีเยอะเกินไปด้วยทำไมถึงไม่ออกสีอื่นบ้างเนี่ย หัวร้อนแฮะโอเคครับต่อไปคือตั๋วของตัวละครครับ ตั๋วตัวละครครับอันนี้บอกเลยครับว่าอันนี้ผมค่อนข้างจะจริงจังและก็ซีเรียสมากๆเลยนะเพราะอยากได้มากๆเลยอยากได้ตัวละครใหม่ๆมากๆเลยนะครับเพราะเปิดกาชาเองเนี่ยเสียไปหลายเพชรและไม่ได้เลยสักตัว อย่างเช่นกาชาเนี่ย ผมเปิดไปแล้วห้าครั้ง ได้ตัวซ้ำหนึ่งตัว ตัวเดียวนะ <laughs> เปิดห้าครั้งได้ตัวเดียวแถมซ้ำด้วย โคตรจะเซ็งเลย อ่ะมา ขอหวังตั๋วฟรีแหละ เปิดกาชาเสียเพชรเกลือขอตั๋วฟรีให้ไม่เกลือนะครับ มาหนึ่งร้อยใบตั๋วรุ้งหนึ่งอ่าตั๋วทองหนึ่งใบ ขอเปิดตั๋วทองก่อนเปิดเลิกก่อน จริงจังคิสเกะ อิจิโกะเบคุยะห้าปีชงมา มานะ เถอะนะ มาเหอะนะ <laughs> ขอละ ขอละนะตามหามานานแล้วมา มาหนึ่งร้อยใบ แรก ไป มานะ มา รุ่งช่วงมารุ่ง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 โอเคมารุ่งอิจิโกะเบคุยะคิสเกะมา
これがてめえの見たがってた愚かだ。
<laughs> อิจิโกะมาจริงด้วย แต่ร่างเก่ากึกเลยอะ รู้สึกมีแล้วด้วยนะ ร่างเก่ากึกเลยอะ
じゃ久しぶりに。
อีกตัวไหมอีกตัวหนึ่ง อีกตัว skip ดีกว่าไม่อยากลุ้นเลยอีกตัวหนึ่งยากอะ นี่ไงมีแล้วอิจิโกะ <laughs> อิจิโกะมาจริงเว้ย แล้วแถมสีแดงด้วยนะสีแดงเหมือนอิจิโกะห้าปีเด้เลยนะแต่คนละตัวขออิจิโกะห้าปีนะ มา รุ่ง ครั้งที่สองมารุ่งมารุ่ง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 ตัวเดียวแฮะ เงียบกริบ เงียบกริบโอเคไม่เป็นไรมีการพักผ่อนกันมากต่อไปครั้งที่สาม นะนะ อิจิโกะห้าปีเบคุยะห้าปีคิสึเกะน้ำหอมสีส้มนะเน้นย้ำสีส้มอย่าเอาสีอื่นมานะคิสึเกะเนี่ย มาอิจิโกะห้าปีเบคุยะห้าปีคิสึเกะสีส้ม มาหน่อยเถอะนะ รุ่งรุ่งรุ่งโอ้โหสีอย่างนี้เหรอโอ้โห โอ้โห ออกมาสองตัวแล้วไม่สีทองไม่ลุ้งไม่ทอง ไม่ปฏิเสธไม่อะไรเลย โอ้โหอันนี้เจ็บ อันนี้เจ็บ สามดาวเลื้อนเลื้อนเลยล้วน สามดาวล้วนเลย อันนี้เจ็บ โอเคต่อไปตั้งสมาธิ จงมา จงมา จงมานะอยากจะไปโชว์มั่งอ่ะ อยากจะโชว์มั่งอ่ะว่าได้แล้ว ไปเสร็จ อ่า อย่าเงียบนานอย่าเงียบนานนะอย่าเงียบนานมา ไปที่หกสิบมา มาอย่าเงียบนะมาเลยมาเลยรุ่งมารุ่งมารุ่ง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  ไปเสร็จไปเสร็จ <coughs> กำหมัด
俺を舐めた目で見やがる。
ขอกิมจอใหม่ก็ได้นะกิมจอร่างใหม่อะมา ตอนนี้ไม่ไม่หวังแล้ว <laughs> ไม่หวังตัวละครแบบใหม่ๆแล้วขอแค่ตัวละครไม่ซ้ำสักตัวหนึ่งก็ได้มา ขอไม่ซ้ำก็พอมา เอาตัวเก่าก็มาตัวเก่าๆก็ได้ตัวเอ่อตัวแรกเลยก็ได้ที่เกมเปิดมาเอามาเหอะขอแค่ไม่ซ้ำก็พอตอนนี้เลิกหวังแล้ว <laughs> ขอแค่ไม่ซ้ำ นะนะขอแค่ไม่ซ้ำมาอีกสี่สิบใบเนี่ยขอไม่ซ้ำสักสองตัวมานะ มาเลยมาขอไม่ซ้ำมารุ่งมารุ่งไปเสร็จ
このチルちゃんから。
เฮ้ย ขอเปิดตู้ก่อนก่อนดิ ให้มันตัดดวงตรงนี้ก่อน อืม ร้อยใบเหรอร้อยใบตัวเดียวไม่เอานะไม่เอานะ ขออีกสองตัวอีกสองตัวอะไรก็ได้ที่ไม่ซ้ำก็พอ ไม่ต้องตัวละครใหม่ไม่ต้องตัวละครดีอะไรก็ได้กากากเก่าๆก็ได้แต่ขอไม่ซ้ำก็พอนะ มาขอกากากห้าดาวกากากที่ไม่ซ้ำมาเลยมาโอ้โหเงียบกริบเงียบกริบ ขอเปิดแบบทีเดียวหน่อยสิ ทีเดียวมาสิบครั้งมาทีเดียวสิบครั้งมา มาไปไวเลยมา ฮิเมะจังตัวที่หนึ่งตัวที่สองมา ขอรุ่งเลยนะ ให้มันชื่นใจหน่อยนะ ซุยฟงมาต่อไปสาม นั่นนะ น่านะ โทชิโร่ ต่อไปสี่มาห้าดาวต้องมาแล้วห้าดาวต้องมาแล้วอย่างเงี้ย มาแล้วต้องมาแล้วมาเลยมา รุ่ง ไปเสร็จเออลืมไปเปิดครั้งเดียวมันไม่มีปฏิเสธใช่ไหม เอ๊ะไม่แน่ใจแฮะว่าเปิดครั้งเดียวมันมีปฏิเสธหรือเปล่า ไม่เคยเจอแฮะ ใครที่เคยเปิดครั้งเดียวและมีปฏิเสธขึ้นมาขอไม่บอกนะครับ อยากรู้แฮะว่าเปิดครั้งเดียวเนี่ยมันจะมีขึ้นมาแบบพวกไอเซนฮิเมจังขึ้นมาหรือเปล่า ไม่มีสิเพราะไอเซนมันการันมันการันตีสองตัวมันจะขึ้นมาได้ยังไงเปิดครั้งเดียว <laughs> ผมก็พูดแปลกๆฮะ <laughs> ใบที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย รู้สึกสิ้นหวัง อีกสามใบมา สักตัวหนึ่งสักตัวหนึ่ง ตัวหนึ่งนะขอตัวหนึ่งนะรุ้งตัวหนึ่ง มา รู้สึกสิ้นหวังมากๆเลยอะ โอเคมาต่อไปคือสิบใบสุดท้าย สิบใบสุดท้าย มานะ จงมานะ รุ้งมานะรุ้งมารุ้งโอ้โห skip เลยบินมาตัวเดียวแบบนี้ skip เลย ร้อยใบห้าดาวตัวเดียวและซ้ำด้วย โอเคและต่อไปคือสุดท้ายครับสุดท้ายของจริงและ ตั๋วการันตีห้าดาวหนึ่งตัว ไป การันตีห้าดาวหนึ่งตัว ขอแค่ไม่ซ้ำก็พอใจแล้ว มา
何か過去に疑問があるのかい？
สีอะไรสีม่วงปะ สีส้มมีแล้วถ้าสีม่วงผมยังไม่มีนะ ไม่แล้วเหรอ รู้สึกก็ผมอัพมันไปเต็มแล้วไม่ใช่เหรอฟ้าขอดูหน่อยสิรู้สึกว่าผมอัพเต็มแล้วนะ ไอ้เจ้าหมอเนี่ยใช่ไหมขอดูหน่อยสิ หนึ่งร้อยใบ ซ้ำทุกตัว อ่าไหนฟ้า ซึกิชิมะ อยู่ตรงข้างบนหน่อย อืมนี่ตรงนี้ ใช่ไหมเต็มแล้วนั่นไง <laughs> นั่นไงเต็มมาด้วย ปลดทุกอย่างเต็มหมดแล้วอ่าตอนนี้เป็น option เพิ่มเลือดใช่ไหมโอเคงั้นใช้มันเลยดูสิ ถ้า ขอเนี่ยไหนๆคือมาซ้ำขนาดนี้แล้ว ขอ option เพิ่มพลังโจมตีของ skill มาเลยมา เอส พี มา เอส พี สามดาวมาเลย ไหนๆซ้ำมาแล้วมาขอ เอส พี สามดาวมา เอส พี เอส พี โอเคก็คลิโอเคคลิก็ ก็ก็ ก็ยังดี <laughs> ก็ยังดีดีกว่าออกเป็นพวกเอ่อ defense หรือ attack คลิมันก็ ยังดี ประมาณนี้ครับ การเปิดตั๋วฟรีของเดือนเดือนนี้เนาะ ก็เหมือนเดิมเลยสภาพเหมือนเดิมเลยเหมือนกับเมื่อ สองสาม เดือนก่อนเลยเหมือนเดิมเลยครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับอีกแล้วคลิปนะสวัสดีครับ